อมื้อนี้เนาะ ทางบ่าวแสนสิพาน้องตุ๊กไปอัลตราซาวด์เบิ่งคนน้อยอยู่ในท้องเนาะ <laughs> ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดแข็งแรงดีบ่หรือว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะ
โดย โดย
ติดตามเบิ่งทางน้องเพิ่นเองก็ยังบ่ฮู้ซ้ำเจ้าคิดว่าเป็นจั่งใดเอาจักตอนนี้
อยู่บ้านนี่เพิ่นว่าผู้ชายพุ่นล่ะ
เพิ่นเล่าแม่นบ่
โดย
บัดเจ้าเด้ซะคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โดย
คือมั่นใจว่าผู้ชาย
มันเพิ่นว่าแบบ
ลิ้นแฮง
มันดิ้นแฮงผู้ชาย
<laughs> เฮ้ยแล้วมันดีแท้ก็เลยว่าผู้ชายเนาะ
โดย
เออเอาจั่งใดก็สิฮู้มื้อนี้แหละ
โดย
เออ <laughs> บางคนก็เชื่องก็มีเดะเนาะ เชื่องเพศก็มี กวดเบิ่งแต่เพิ่นก็สิมียา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่ามันก็เป็นเดือมๆจั่งใดดอกเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ทางเข้า บ้านน้องตุ๊กพี่น้องเอ้ยเนาะสิเดินทางเข้าบ้านน้องตุ๊ก เอารถมาจอดไว้นี่คือเก่าเนาะเอารถมาจอดไว้นี่แล้วก็สิย่างเข้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า รถ เพิ่นแปลงแล้วบ่ ฮะ มันกว้างกว่าเก่าเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยไปใส่สิย่างเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีทางบ่สวัสดี โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิย่างเข้าไปหาน้องตุ๊กก่อน พบพ้อกับช่องบ่าวแสน Channel พี่น้องเอ้ยเนาะ มันอันนี้ก็สิถ่ายลงช่องน้อยพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องเข้าไปติดตามรับชมให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ย่างเข้าไปพอดีว่ามื้อนี้ก็สิเข้าไปหาน้องตุ๊กแล้วก็ พอดีสิ พาน้องเพิ่นไป เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อัลตราซาวด์บ่
อัลเตอร์บ่ ฮะ อัลตราซาวด์บ่
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ <laughs> หรือว่าไปคันสิเว้าแล้วก็ไปเอกซเรย์เบิ่งเนาะ <laughs> อัลตราซาวด์เอโกบ่
เอโก
<laughs> ไปเอโกเบิ่งพอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่น ฝากเงินมาพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเงินมาให้ทางบ่แสน ฝากงบมาว่าซั่นซะเนาะ ให้พาน้องเพิ่นไป เอโกเบิ่งแหน่ว่าซั่นนะอยากรู้ว่า คนน้อยเป็นจั่งใดว่าซั่นซะเนาะ อยากรู้ว่าเพิ่น มีครบเบิดซุสิ่งทุกอย่างบ่สมบูรณ์แบบมีครบเบิด12 32บ่เนาะ ว่าได้ก็เพิ่นแข็งแรงบ่ว่าซั่นซะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็บ่เคย ไปหาแพทย์หาหมอซี้หั้นนะเนาะ พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอ้ามื้อนี้เดี๋ยวสิ พาเพิ่นไป พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิอ่านเบิ่งชื่อ ผู้ใหญ่ก่อนเนาะ ว่าเพิ่นเป็นไผพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนไทยนี่แหละเนาะเอื้อยอยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิเบิ่งชื่อเพิ่นก่อน <laughs> โดยขอบใจทางเอื้อยเพิ่นหลายๆ แล้วตัวกี่ตมเด้
มันจะได้กล้องเนาะ
<laughs> ย่างเข้าไปก็ประมาณลักปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อนกูเก่าเลย
เพิ่น โอ้ฝนตกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนก็ หดหู่อยู่เพราะว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วบัดฝนตกใส่ อย่างน้อยก็ได้ขนแล้วก็ยังดีอยู่ได้เนาะ อันนี้เรา มัดแล้วแล้วบัด
ทำใส่สิ
ฝนห้ามใส่ ในตอนที่เฮามัดน่ะแข้งแหลด มัด หน้าเห็นเพี้ยๆบัดพอมัดแล้วแล้ว บ่ายขึ้นไปเอารถบาสิมาขนเข้า มันฝนตกใส่บัดนี้โอ้ย พออยากล้มทั้งยืน <laughs> เอาอีดีไดเนาะมันก็เกินไปได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยพอแล้วเนาะตกพอแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็ นั่นเด้อดิ มันก็ ตกหลายเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางกับเพื่อนซ้ำนะ เอาไว้ตกปีหน้าแน่มันจะเบิดก่อน <laughs>
เป็นฟ้าหัวเนาะ
เออฟ้าหัว ไม่ข่อยจะว่าอันอีกจัก คือว่านี่โดดเอาอีกแล้ว เที่ยวแต่ถ่ายคลิปพี่น้องว่านี่ก็ได้ถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่ ถ่ายบ่ถ่าย โอ้ ไม่เบิดบ่เนาะ ฮ่าโธ่กี่ตม ผู้ใดสิพาไป เซนูผู้ใดพี่น้องเอ้ย คลินิกลาเวียดผู้ใดเนาะ แต่ว่าเรื่องผากท้องนี่ ว่าแสน ต้องได้ถามเพิ่นก่อนได้พี่น้องเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าทางแพทย์หมอเพิ่นสิเฮ็ดให้แบบใดนะ เรื่องผากท้องนี่มันก็ต้องได้ต่างหากเนาะ หรือว่าเฮาเข้าไปหั่นเพิ่นก็ผากเพิ่นรับผากบ่ซั่นเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดใบหักผากท้องให้บ่คลินิกลาเวียดเนาะ
จังหวะนี่ก็ยังบ่เคยเที่ยว
หากคือว่าเฮาเฮ็ดใบผากท้องอยู่หั่นแต่เฮาไปคลอดอยู่โรงหมออิหยังโรงหมออิหยังก็เอิ้นน่ะ
ชนบ่
ชุมชนเนาะโรงหมอเอกชนบ่
ชน
เอกชนก็ไล่แล้ววะเนาะ แต่เก่าได้ เฮามันเสียที่แต่ว่าเฮาบ่มีหยังนี่ติบัดนี้
มันต้อง เอกสารเนาะ
บ่มีสำมะโนครัวบ่มี อิหยังจักอย่างเลยนะพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่มีหยังมันก็เฮ็ด บ่ได้เลยยากเลยพี่น้องเอ้ย โถ่ กำลังย่างเข้าไป ประมาณ20เกือบ10ปลายนาทีแหละก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โถ่ แลด ให้เพิ่นแลดแหน่เพราะว่าเข้าหลายคู่หลายคนก็ห้ำ ถือผลแล้ว ให้ถ่ายบรรยากาศเข้าไปเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนย่างเข้าไป ออกกำลังกายไปนำเนาะ
แม่น
<laughs> บ่ได้หยังมาให้เพิ่นได้พี่น้องเนาะวันนี้ก็ สิไปอั่น พาน้องเพิ่นไปแหละบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่บ่รู้นี่ <sighs> เพิ่นอยู่หาก ให้บ่จิตโทรบอกอยู่ ว่าให้เพิ่นอยู่เรือนนี่เด้อว่ะ เข้าไปรถบ่พ้อ ผัวเราอยู่ไคอยู่ดอกเนาะ บ่อยู่เพิ่น
ไปนำกันเนาะ
ไปนำกันได้บ่เนาะ
แม่น
<laughs> สิพาเพิ่นไปก่อน ก็สิบ่โดนปานใดดอกก็ประมาณชั่วโมงปลายเนาะเพราะว่าอีกตาม
แม่น
คนน้อยคนหลายหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายคลินิกลาวเวียดก็บ่ยากปานใดดอกเนาะ
แม่น
บ่โดนปานใดพี่น้อง
ประมาณชั่วโมงปลายเนาะ อย่างช้าสุด มันจะคือแห้งครับบัด
เริ่มหูดังเปิงแล้วบัด
ฮะ มันจะแห้งล่ะ
<laughs> โอ้เนาะ หัวใจแห้งเลยเริ่มย่างนั่นแหละ
คือกำลังตันๆเลยเนาะ
เออ โถ่ ไปพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปฮอดเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวเบิ่งให้สิกลับกล้องเบิ่งก่อนเนาะ <laughs>
ก็จับนะ
ไป โถ่ นี่พี่น้องเอ้ยทางเข้าป่า ประมาณนี้แหละเนาะ กล้องก็สั่นบึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ทางย่างเข้าไปก็ประมาณนี้ ทางขี่รถจักรก็สิจวดไว้อยู่ ว่าจิตเพิ่นสิมาอยู่บ่มื้อนี้คือว่าสิมาอยู่ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอด บ้านเรือนชานหม้องพักหม้องเซาทาง น้องตุ๊กแล้วเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีน้องตุ๊ก โตเตรียมตัวพร้อมแล้วบ่
พร้อมละ
พร้อมแล้ว
โดย
เออพร้อมไปใช้บัดนี้
บ่จิตแชทมาบอกว่า บ่าวสิพาไป ฝากท้อง
อืม บ่แม่นพาไปฝากท้อง ใส่ไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางบ่แซนก็ให้ทางบ่จิตเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมีเฟซน้อง
ไปหับน้องเด้อ
น้องตุ๊ก หึ
ไปหับแหน่
รับอยู่ไส
หับจีเพชรนะน้องหับไปแล้ว
ฮะ
น้องหับเบาแล้ว
อ้าวแม่นบ่เออ
โดย
อาๆๆเดี๋ยวสิกดเข้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะบางเทื่อเรามีเวียกมีงานหยังก็พอได้แชตบอกไปก่อนบอกล่วงหน้าก่อนซี้นะ
แต่ว่าน้องตุ๊กตานะ
ย้านว่า อั่นบ่อยู่ว่าซั้นซะบางเทื่อมีเวียกมีงานไปก็
โดย
ว่าบ่ได้แล้วย่างต้อยๆเข้ามาโลดบ่อยู่ว่ะ
น้องบ่ได้ไปไสดอกช่วง
<laughs> เอออยู่เรือนบ่
โดย
เจ้าอยู่กับไผซะนี่
อยู่กับป้า
อยู่กับป้า
โดย
อา
บ่จิตเสร็จมาบอก เพิ่นแชทมาบอกสวยนะมื้อเช้านี่
อืม
คันแต่เช้าๆก็ทันเพิ่นอยู่ดอก
อืมๆๆบัดนี้ เนาะพี่น้องเอ้ย พอดีบ่าวสิพาเจ้าไป อ่าอิหยังเกาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นว่า อัลตราซาวด์บ่
แม่น
อัลตราซาวด์หาได้5เดือนแล้วแหละว่าเจ้าว่าน่ะ
โดย
อ่า
ได้5 เดือนเช้า
ไปได้แล้วบ่บัดนี้เนาะ5เดือนแล้วเนาะ
แม่น
อัลตราซาวด์ได้เนาะแต่ว่ายังบ่ทันเคยไปจักเทื่อบ่
ยัง
อ่า
มื้อเช้านี้เพิ่นเว้าว่า5 เดือนเข้า6 เดือนแล้วเพิ่นว่า
อืมไผเว้า
คนแถวบ้านนี่แหละ
อ้าว เพิ่นคือรู้
เพิ่นเคยท้องมาก่อนเด้
เอ่อคือท้องมาก่อนเพิ่นกะแล้วดอกบ่
โดย
อ้าวเจ้าจำบ่ได้บ่ซะ
บ่
อ้าว <laughs> จำบ่ได้แล้วจั่งว่าอั่น5-6เดือนซะ
โดย
กะเอาน่ะบ่
เพิ่นเว้าว่า เพิ่นมีลูกแต่ส่ำน้องอะนะ
เออ
น้องเพิ่นเว้าว่า ท้องนะ น้อยคือนี่แหละเพิ่นเว้านะ
อืมอือๆๆ
ผู้หลานกะ
<laughs> เอาบัดนี้ทางน้องอันนั้นเด้ซะ
น้องหยัง
น้องชัยน่ะ
เพิ่นบ่อยู่เรือน
อ้าวเพิ่นบ่อยู่
โดย
อ้าว
อยู่แต่ปู่ ปู่เพิ่นอยู่ลุ่ม
เออ อ้าวบัดนี้ผัวเจ้าบ่อยู่แล้วเพิ่นสิให้เจ้าสิไป ไปเลยบ่หรือว่าต้องได้ไปบอกเพิ่นก่อนเป็นหยังบอกผัวเจ้าไป น้องชายก่อนเป็นหยัง
ไปเลยก็ได้
หือ
ไปเลยก็ได้
อ้าว ช่างว่าแต่
เพิ่นไกลเด้เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
เออ หรือว่าให้ป้าเจ้าไปนำบ่ซะ
ป้าเพิ่นบ่ไปนำดอก
<laughs>
เพิ่นคาเวียกอยู่เรือนน่ะนะ
เออ อันนี้ มาก็บ่ทันเด้นี่เนาะสิไปก่อนเด้นี่
มาบ่ทันแล้วสิไปแล้ว
เออ เออบ่เป็นหยังให้เพิ่นถามไถ่ก่อนคราวหนึ่งก็ได้
โดย
ได้กินข้าวแล้วบ่ซะมื้อนี้
ยัง
ยังอยู่
โดย
เออ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก็เจ็บท้อง
อาๆๆเจ็บท้องไผ
ฮะ เด้ เจ็บท้องเพิ่น
ไผเจ็บไผเจ็บท้อง
น้องอะ
เจ็บท้องแบบใด
เพิ่นดิ้นแฮง
เพิ่นลิ้นแรงนี่เจ็บท้อง
โดย
อืม
ก่อน12 โมงสิได้นอนเมื่อคืนนี้
เอ อเจ็บท้องเพิ่นดิ้นน่ะบ่
โดย
เออ เพิ่นก็ฮ้วย ออกกำลังกายแล้วถีบตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลยเนาะ
โดย
<laughs> นั่นแหละจั่งว่าอยากพาไป อัลตราซาวด์เบิ่งว่า เพิ่นสิแข็งแรงบ่หรือว่ามีครบเบิดบ่เนาะ
โดย โดย
ยังบ่ทันได้รู้เลยแม่นบ่เจ้ายังบ่ได้มีเลยแม่นบ่
โดย โดย
อ่า แต่ว่าเรื่องฝากท้องนี่ก็ยังบ่ได้ฝากเนาะ
โดย
ตัวนี้แต่ว่าแสนก็ยังบ่รู้ว่าพี่น้องว่าเพิ่นสิ เฮ็ดให้แบบใดบ่มีรับฝากรับฝากบ่นะเพราะว่า
โดย
อันเจ้าบ่มีสำมะโนครัวอิหยังเลยเนาะ
โดย
แต่เราพาไปคลินิกนี่ได้เขาเจ้าก็สิลงชื่อลงหยังอยู่หั้นไว้นะ
แม่ โดย
คลินิกแบบรายละเอียดอิหยังเพิ่นได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม
คลินิกบ่มีได้อยู่บ้าน
อืมๆผู้ใดสิหนูพู้นแหล้ว
แม่น
ไปพู้นแหล้ว คลินิกลาวเวียดพู้นแหละ
พอดีสิไปซื้อข้าวมาไว้เลย
ซื้อข้าว
โดยข้าวเบิดกินโดย
ข้าวเบิดบ่ เออๆๆพอดีแหละไปก็ซื้อมาไว้เลยคันได้ไปแล้วก็
โดย
เพราะว่าสิแก่เข้ามาให้หากเอามาบ่ได้เดะก็ต้องได้ปะไว้หั้นคือเก่า เป็นสอบบ่
ผากอยู่ร้านค้าก่อนบ่เป็นโล
อืมอือๆ
เอา200,000
เออซื้อบ่ได้ซื้อหลาย
โดย
<laughs> ข้าวกินเบิด <laughs> เอออาๆพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทางเอื้อยเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ่แสนยังบ่ทันได้เข้าไปอ่านชื่อเพิ่นเดี๋ยวพู้นแหละเดี๋ยวเราติดตามในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิ
เงินบ่มี
บอกชื่อเสียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะว่า เอื้อย ชื่อหยังหั้นนะ
โดย
เพิ่นเป็นคนฝั่งไทยนี่แหละเพิ่นฝากเพิ่นมาให้บ่าว
สิซักเครื่องให้ผัว
เพิ่นว่า ด่วนๆเลยว่าซั่น <laughs> พาไปด่วนๆว่าซั่นนะ
โดย
ย้อนว่า
มื้อวานนี่ก็
อยากรู้ว่าน้องเพิ่นเป็นจั่งใดทาง
สาวอุ่นซื้อเสื้อนอนมาให้
ชื่อหยัง
ซื้อเสื้อนอน
ตาบุญบ่
โดย
เออใช่น่ะ ชื่อนอนนี่ ตาบุญบ้านนาบ่เออ
โดย ต้องปกไว้
เออๆโอ้ ชื่อที่นอนมาเพิ่นเอารถเข้ามาพี่เลยบ่วานนี่น่ะ
โดย เข้ามาได้อีกนะ
เออจะว่าเจ้าอันคาน่ะบ่
ฮะ
อันรถคาน่ะบ่
แม่น
ฮะอยู่นี่บ่รถคาน่ะ
บ่
เอ้ยอยู่บ้านนั้นแหละวะเนาะ
มันมีบนทางสองบ่อนเด้
อา อาๆๆ
มาได้อยู่เพิ่นว่า
อืม
หวานหารมา
อืมๆ เข้ามาได้อยู่เนาะ
โดย
อา
บ่ทัน
พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ว่าเดี๋ยวที่ว่าข้าวเจ้าน่ะ
ข้าว
ฮะข้าวยังนี่น่ะข้าวเจ้าบ่
ข้าวเหนียว
อืมข้าวเหนียว อืมๆข้าว
ข้าวเหนียวแล้วก็
อา
แบ่งกันกินกับ เพิ่น
ทางน้องไลเพิ่น หรือว่า FC เพิ่นรู้แล้วบ่ว่าเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้ว
รู้ละ
รู้แล้ว
โดย
อ๋อเพิ่นบอกแล้ว
โดย
อ๋อตอนนี้ทางน้องไลน่ะเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วเนาะ
โดย
อืม เพิ่นมาอยู่นำกันแต่โดนแล้วบ่
หาก็มาอยู่
อ๋อ อาๆกำลังมาอยู่นี่
โดย
อืมกำลังมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคนบ้านใดน่ะเนาะ
คนบ้านนี่แหละ
อยู่บ้านเดียวกันนี้
โดย
อา น้องไลเพิ่นบ่ได้อยู่บ่ซะมื้อนี้
เพิ่นบ่อยู่แต่เมื่อวานนี้พู้
อืมเพิ่นไปหยังน่ะ
ไปปลูกอ้อยสองมื้อนี้แหละ
น้องไชก็คือกันแม่นบ่
โดย
น้องไชก็ไปปลูกอ้อยคือกัน
โดย
โอ้ไปปลูกอ้อย ไปปลูกอ้อยอยู่ไกลดีนี้
อยู่ทางดงมังอึพู้
ลงมาอึ
ทางพู้
ทางไปพู้
โดย
เพิ่นบ่ว่าหยังล่ะว่าเนาะอันน้องไชก็ได้
เพิ่นบ่ว่า
บอกเพิ่นก็เพิ่นบอกเพิ่นน่ะบ่เพิ่นรู้อยู่บ่ว่าสิพาเจ้าไปเช้านี่
เพิ่นก็รู้แล้วเพิ่นเว้าว่า ไปเอง บ่ว่างเวียกได้เพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นบอกว่าไปโลดเจ้าเพิ่นบอกว่าให้เจ้าไปโลดสิบ่
โดยบ่ว่างเวียกเพิ่นว่า
อา อ๋อ
มื้อวานนี่ก็ เบิกเงินมานำเพิ่นนี่เด้200,000ไปซื้อข้าว
แต่ว่าทางน้องเพิ่นบ่ว่าหยังนะว่าสิพาก็บ่มีหยังดอกมีแต่ว่าพาเจ้าไปกวดไปหยังเบิ่งแล้วก็
โดย
คงสิอยากรู้แท้เนาะ
โดย
<laughs> คงสิอยากรู้แท้ว่าเออเดี๋ยวเพิ่นยังบ่พร้อมเพิ่นอยากรู้บ่
โดย
เออ เบิ่งเอานำใบหั้นแหละบ่เว้าสู่ฟังเอาบ่ได้เนาะ
โดย
เออก็ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อวานนี้
หรือว่าเพิ่นยังบ่รู้เพิ่นยังบ่รู้คักบ่เนาะหรือว่าแนวใดเราก็บ่ได้แจ้งคักว่า
เซอร์ไพรส์เพิ่น โดย
สิพาไป กวดไปซาวเบิ่งซี้หั้นนะ
มื้อวานนี้เซอร์ไพรส์เพิ่นแหละ เสือนอนนั่นแหละ
อืม บ่
โดย
<laughs>
มาค่ำอีหลีเมื่อวานนี้
ไผว่าครับ
ผัวน้องอะ
เออ
เซอร์ไพรส์เพิ่นว่าเพิ่นถามว่าผู้ใดเอามาให้น้องก็ว่า
เออ
สาวบุญ
เออ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าแม่นบ่เพิ่นว่า
อืม เอาก็จั่งซั้นแหล้วซะมีแต่ทางเราก็สิเตรียมตัวไปพี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมตัวไปเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นหลายผู้หลายคนเพิ่นเข้ามาก็
โดย
เพิ่นมาถามไถ่น้องเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิเราออกไป ย่างออกไปพู้นแหละรถว่าจอดอยู่ตัวทางพู้น
โดย
<laughs> แล้วเราก็ได้มาได้มื้อนี้ก็พี่น้องเนาะติดตามเบิ่งในคลิปนำกันนั่นแหละ บ่คักแต่ ผัวน้องเพิ่นบ่อยู่แหล้วน้องไส้บ่อยู่แหล้วเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งไปนำก็ใครอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็บ่ มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเฮา ไปกวดไปซาวเบิ่งซี้นะไปเพราะว่าทาง มันก็สิบ่นั่นล่ะวะเนาะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเนาะแต่ว่าผัวเจ้ารู้อยู่แม่นบ่
โดย
บอกเลาแล้วว่าสิไปแม่นบ่
โดย
แล้วก็ว่าให้ไปแม่นบ่
โดย
อ่า
เพิ่นมีแต่บอกว่า คันหมอถามบ้านหยังบ้านหยังก็บอกเพิ่นเพิ่นว่า
อื ม อืมๆ ถ้าว่าหมอถามก็บอกเพิ่นเนาะ
โดย
ว่าบอกได้อยู่แล้วว่าเบอร์โทรเจ้ามีอยู่แล้วว่า
บอกได้
เตรียมเบอร์โทรให้เพิ่นน่ะเท่านั้นแหละ เวลาเพิ่นถามชื่อเราก็บอกชื่อเพิ่นอยู่บ้านใด
โดย
อยู่เมืองใดเพิ่นก็บอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็
น้องบ่มีเบอร์โทรเด้
เอ้าคือบ่มีเบอร์โทรคือสิเล่นอินเทอร์เน็ตได้ซะ
น้องบ่จื่อเบอร์
จดไว้เขียนไว้แล้วก็จดใส่เจียไว้
โดย
<laughs> ให้เพิ่นเด้อ
โดย
เออเดี๋ยวว่าสิบอกเนาะเดี๋ยวกดใส่เบอร์แล้วก็เขียนใส่เจียไว้ ให้เพิ่นเพราะเพิ่นต้องเอาเบอร์โทรเราอยู่เด้ถ้าว่าแนวใดเพิ่นสิโทรมาติดตามเราเด้ทางหมอนะแต่มื้อนั้นเพิ่นก็ยังโทรมาหาบ่ดำพี่น้องเอ้ยเนาะถาม
มีแต่เพจบ่มีนั่น
ฮะ
มีแต่เพจบ่มีเบอร์
เอ้ยมันก็ต้องมีนำกันนั่นแหละเนาะคันบ่มีเบอร์มันก็ เล่นบ่ได้เฟซน่ะเจ้าสิไปเล่นสมัครเน็ตได้ใด <laughs>
น้องบ่จื่อเบอร์ตัวเอง
เออเดี๋ยวสิกดเบิ่งเอาดอกบ่เป็นหยังดอกเรากดเบิ่งเอาก็ได้แล้วก็จดใส่เจียไว้หั้นเพราะว่าเขาสิโทรมาทางเบอร์เราเด้เวลาเขาเจ้าโทรมาถามนั่นนี่นะ
โดย โดย โดย
ไปซะเตรียมตัวพี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมตัวแล้วก็ทางเราก็สิ
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นไปเนาะ
โดย
ก็บ่โดนปานใดดอกประมาณชั่วโมงปลายนี่แหละเนาะ
โดย
สิได้รู้ว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายพี่น้องเอ้ยเนาะรอลุ้นเบิ่งเด้อมื้อนี้เนาะทางว่าแสนสิพาน้องตุ๊กไปอัลตราซาวด์ เบิ่งคนน้อยอยู่ในท้องเนาะ <laughs> ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดแข็งแรงดีบ่หรือว่า
โดย
ผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะ
โดย
ติดตามเบิ่งทางน้องเพิ่นเองก็ยังบ่รู้ซ้ำเจ้าคิดว่าเป็นจั่งใดเอ้าเจ้า ตอนนี้
อยู่บ้านนี่เพิ่นว่าผู้ชายเพิ่นล่ะ
เพิ่นเล่าแม่นบ่
โดย
บัดเจ้าเด้ซะคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โดย
คือมั่นใจว่าผู้ชาย
มันเพิ่นว่าแบบ
ลิ้นแฮง
มันดิ้นแฮงผู้ชายเพิ่น
<laughs> เฮ้ยเราดีแท้ก็เลยว่าผู้ชายเนาะ
โดย
เออเอาจั่งใดก็สิรู้มื้อนี้แหละ
โดย
เออ <laughs> บางคนก็เชื่องก็มีเดะเนาะ เชื่อง เชื่องเพศก็มี กวดเบิ่ง แต่เพิ่นก็สิมียาบำรุงหยังได้พร้อมเด้คันเราไปหาเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นก็บ่ว่าสิว่าเออชาเบิ่งแหละบางเทื่อเพิ่นอาจจะ เอายาบำรุงเด็กน้อยหยังมีก็มานำก็มีหั้นนะคันเราไปหาเพิ่นแล้วนะก็บ่ได้มีว่าเออกวดเบิ่งแล้วก็มาดอกเนาะ มันก็สิ
เพิ่นว่า อยู่โรงหมอเมืองน่ะ บ่แม่น อยู่โรงหมอ เซโนน่ะเพิ่นแถมนมเพิ่นว่า
อืมอันนี้โรงหมอลาวเวียดนี่ว่าสิพาไป
คันไปตัว แถมนมคือกันเพิ่นว่า
อืมบ่รู้ยังบ่เคยจักเทื่อยังบ่เคยพา <laughs> แบบ
เพิ่นเว้าเนาะ
คนท้องไปจักเทื่อ
แม่น
อ่าเจ้ากินอยู่บ่ซะอันนั้นน่ะ นมบ่าวซื้อมาให้ตอนนั้นน่ะ
นมน่ะ กิน ยังอยู่
ยังอยู่บ่
โดย
กินมื้อละกล่องน่ะเห็นบ่มันบ่ได้เป็นจั่งใดบ่
ยังเหลือแต่กล่องแหละเนาะน้องก็บ่รู้
อ่า
เนาะ น้องซื้อมาไว้นำเด้
นมแบบนี้บ่แบบเดียวกันนี่บ่
โดย
อา
ยังเหลือ
เออ
ยังอีกอยู่กล่องหนึ่ง
ไปกล่องหนึ่ง <laughs> สองกล่อง
เบิดเท่านั้น
เออสองกล่องเลยนี่แหละมันเป็น สารอาหารผลไม้เนาะ
โดย
อืมอือๆแม่นมัมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะเดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะมาเอาไม้มาให้บ่าวเด้อ
โดย
เดี๋ยวจั่งออกไปพี่น้องจักหน่อยก่อนเนาะ ให้ทางบ่าวสาธิเพิ่นถามไถ่น้องเพิ่นเพิ่มเติมอีกก่อนเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะทางเราก็จะ ไปก่อนเนาะ ติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะขอบคุญทางเอื้อยอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ก็ที่ว่าฝากงบมาให้ทางบ่แสนพาน้องเพิ่นไป หาแพทย์หาหมอเนาะไปอัลตราซาวด์เบิ่ง ก็เพิ่นก็อีสงสารน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะอยากให้รู้ว่าเป็นจั่งใดแข็งแรงดีบ่เนาะหรือว่าจั่งใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งนำกันเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดทุกท่านทุกคนสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ